เขือเทศน้อยเราออกแล้วนะ มะเขือพวงก็ออกแล้ว มีพริกด้วยนะคะทุกคน ว้าวว้าวว้าว พริกตะมุตะมิมากเลยเธอ อะโวคาโดก็มาค่ะ นี่ ต้นนี้โตแล้วอะโวคาโดเรา มะเขือเปราะก็มีทุกคนดูสิ สวยไหมคะ นี่มะเขือยาวก็มีนะ นี่ตะไคร้ ทุเรียน ต้นน้อยต้นนิด ส่วนนี้คือสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่นะคะ ส่วนนี้ต้นแค พริกต้นนี้ดกมากเลยค่ะ ว้าว เรามาลุ้นกันว่าจะแดงหรือเปล่าเนาะ ดูสิ เยอะมากเลยนะคะ ดู ว้าว ยี่หร่าก็มีนะ จ้อยลอย <laughs> กับต้นไม้ของเขา
ถ่ายรูปมึงด้วยดินะ
ไปแล้ว คาบกระดูกไปแล้ว เฮ้ย คาบมาทุกวัน คาบมาทุกวัน ไป ไปแล้ว ไปแล้ว ไอ้ตูดหมึก
ไปเลย คาบไปอีก ไป ฉีดน้ำ
คาบมาทุกวัน
มานะ มา นี่ เร็ว ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เป็นไงลูก คาบแต่กระดูกนะ หอมเลย เดี๋ยวแม่จับอาบน้ำ เดี๋ยวก่อนเถอะ อาบน้ำกับแม่ไหม <laughs> อาบน้ำไหม
นี่
มา
มานี่
เร็ว ยิ้ม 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 เป็นโคล่ากับแม่ของเขา กินยาก อะไรก็กินไม่ค่อยได้
มันไม่ใช่หมาแล้ว ไม่ใช่หมาแล้ว
โคล่ากับแม่ของเขา ไปแล้ว ไปแล้วเหรอ ฮะ ไม่เล่นด้วยแล้ว หิวน้ำหิวน้ำคาบกระดูกแล้วก็หิวน้ำ
สรุปเธอจะกินอะไร
กินโคล่า หิวน้ำจัดนี่อาจจะไปกินน้ำเมื่อกี้ อร่อยเฉย อิ่มไหม มา เร็ว ไม่สนใจไม่สนใจ
น้ำเยอะอยู่